ใครเป็นเหมือนกันบ้างทำงานประจำอยากมีรายได้เพิ่มอีกช่องทาง แต่ไม่มีเงินลงทุน ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ ไม่อยากสต็อกสินค้าไม่อยากส่งของเอง และที่สำคัญก็คือไม่มีทีม support นะคะ วันนี้จะบอกทุกคนว่าโอกาสดีมากๆมาถึงแล้วสำหรับเรานะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะทุกคนที่กำลังทำงานประจำอยู่ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เจอโอกาสดีมากๆที่ชื่อว่า LionMall ภายใต้ทีมที่ชื่อว่า PDx Online นะคะ ตัดสินใจนะคะร่วมทำธุรกิจกับ PDx Online นะคะ เพียงวันนี้แค่กาแฟแค่1กล่องอ่ะทุกคนนะคะ ใครคอกาแฟชอบกินกาแฟบ้าง วันนี้กาแฟ 1 กล่องนะคะ เป็นกาแฟดูแลดวงตานะมากกว่าดูแลสุขภาพคือดูแลดวงตาได้ด้วยนะคะ 199 บาททุกคนเชื่อไหมวันนี้นะคะ 40 กว่าวันเองนะคะ สามารถทำกำไรนะคะ จากกาแฟ 1 กล่องนี้นะคะแสนกว่าบาทนะคะ วันนี้คือโอกาสดีมากๆ ถ้าใครที่ไม่มีเงินลงทุนเยอะๆในการทำธุรกิจไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะคะ วันนี้ขอแค่เอาตัวกับหัวใจมานั่งเรียนใน PDx ออนไลน์นะคะ ซึ่งมีทีม support สอนให้เราทำงานเป็นนะ ทุกคนว่าดีไหม ถ้าทุกคนเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำและอยากมีรายได้เพิ่มมาร่วมกับเราค่ะ PDx ออนไลน์ 199 บุกตลาด AEC กันค่ะ